ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ Natnontra พาข้อมือสำหรับคนชอบสีน้ำเงินนะคะ มาเอาใจ เป็นการประสานพลังงานกันระหว่าง Labradorite Lapis Lazuli Sodalite แล้วก็ Hematite ค่ะ เส้นนี้มีความโดดเด่นนะคะ ในการที่จะปลุกไฟสื่อสาร เสริมฌานหยั่งรู้ให้เข้มข้นนะคะ แหลมคม แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะเปิด Third Eye นะคะ เส้นนี้เหมาะมาก ใครที่อยากจะเดินทางจิตวิญญาณเพื่อที่จะเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราความต้องการภายในใจเราจากจิตวิญญาณเนี่ยคืออะไรนะคะ เส้นทางที่เราจะต้องเดินไป เพื่อทำให้เกิดความสงบร่มเย็นนะคะ เส้นนี้ก็คือจะเป็นการเขาเรียกว่าเติบโตทางจิตวิญญาณ แต่ที่ Natnontra เสริม Hematite เนี่ยเพราะว่าจะได้เพิ่มความหนักแน่นนะคะ เมื่อใดที่เราจะต้องพัฒนาด้านจิตวิญญาณนะคะ อยู่ในอีกมิติหนึ่งเนี่ย เราจะต้องมีหินที่มีความเข้มข้นในการ grounding ทำให้เรากลับมาอยู่ในขณะปัจจุบันนะคะ ใครสนใจเส้นนี้ทักมาหา Natnontra นะคะ บ๊ายบาย